สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาครับทำสี เราก็จะมาทำสีนะครับ สีพักเท้านะครับ นี่ครับ ผมไม่ชอบสีดำนะครับ ผมซื้อมามันก็เป็นสีดำนะครับแล้วก็จะมาถอดครับ นี่ครับ อุปกรณ์ก็มีหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมเบอร์หกกับหกเหลี่ยมเบอร์ห้าครับ หกเหลี่ยมเบอร์ห้าคือ ถอดตรงเกียร์ครับ นี่ครับมาถอดกันเลย ลำบากหน่อยครับ นี่ครับ ของคนอื่นจะเป็นน็อตอะไรก็ไม่รู้นะของผมเป็นหกเหลี่ยม ก็ขันไปนะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่ครับ กดติดตามให้หน่อยครับ จะมีของแจกอยู่นะครับ ผมจะมาทำเป็นสีเทานะครับ นี่ครับ นี่ครับ เราก็จะถอดอันนี้ออกนะครับ ถอดตรงนี้ครับ ตรงเหยียบ เนี่ยครับ ครับ ไปถอดฝั่งนู้นนะครับ ตัดไปผ้าครับ นี่ครับ ข้างนี้มันก็จะมีเกียร์นะครับ นี่ครับ มันต้องใช้ หกเหลี่ยมเบอร์ห้าตรงนั้นครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ <coughs> นี่ครับ คันไปเลย ไม่ค่อยถนัดครับ มือเดียว ครับ ครับ ก็หมุนออกมาเลย ก็ออกมาเลย อย่าลืมเก็บน็อตด้วยนะครับ เผื่อมันหาย ครับก็จะดึงออกมาได้นะครับ อันนี้ก็แยกเป็นชิ้นส่วนของมันนะครับ แล้วเราก็จะมาถอดนี้นะ โอ้ผมลืมมันต้องได้ ใส่นี้ไว้ ครับ ตัด โอ้มันใส่ยากครับ ตัดไป ขอถอดก่อนนะครับ มันถอดยาก มันต้องได้เหยียบเกียร์ค้างแล้วก็ขันเอานะครับ ตัดไปนะครับ ขออภัยด้วยครับที่ไม่ถ่ายให้ดูมันต้องใช้สองมือครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ ก็ขันออกเรื่อยๆนะ ก็ต้องกดเกียร์นะครับ ก็จะถอดยากมันต้องใช้ มันต้องใช้ไขควง แบนนะครับ นะครับ สักครู่ครับผมไปเอาอุปกรณ์ก่อน นะครับ แล้วก็จะมาแย่ตรงนี้ งัดออกนะครับ ครับเดี๋ยวผมไปถอดก่อนนะครับ มันถอดยาก โอเคครับ นี่ก็ถอดออกมาแล้วครับ ถอดยากมากครับ แล้วก็จะมาเอาตรงนี้ออกครับ เอาพักเท้า ยางออกนะครับ โดยการใช้คีมนะครับ เหนื่อยเลย เฮียกู ครับหนีบให้อย่างนี้นะครับ หนีบ ครับ เดี๋ยวผมถอดมา หนีบตรงนี้ให้ชิดกันนะครับนี่ครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ดึงออกมาครับ หวังว่าทุกคนจะรู้จักนะครับเผื่อเป็นแนวทางให้คนที่ อยากถอดมาทำสีครับ ครับ ต้องได้จับสองมือนะครับ จับมือเดียวไม่ได้ นี่ครับ ก็ดึงไปนี่ครับ ก็ออกแล้วครับ นี่ครับก็ดึงไปเลยดึงสลักออกครับ นี่ครับก็หลุดออกมาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับวิธีใส่ ก็อย่าลืมครับนี่ครับผมก็จะทำอย่างนี้ไว้นะ เผื่อการลืมนะครับ อย่าลืมนะครับนี่ก็ ผมจะไม่ถอดแล้วผมจะพ่นพร้อมกันหมดเลยนะครับตรงเนี้ย <coughs> ครับมันก็จะเพิ่งจะเหลือแบบนี้นะ ปีกนกนี่ก็ จะขัดด้วยนะครับ อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ ผมขอไปทำก่อนนะครับแป๊บ นี่ครับนี่ก็ถอดเสร็จแล้วครับคู่ที่สองครับ แล้วก็จะมาขัดกันเลยนะครับ ครับ ผมจะตั้งกล้องนะครับไทม์แลปผมจะขัดให้ดูครับ กระดาษทรายก็ <laughs> กระดาษทรายเหลือครับ นี่ครับ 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 เราจะพ่นอย่างนี้ด้วยนะครับแฮนด์ผมก็ ขัดไปแล้วนะครับผมลืมถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ ครับ นี่ครับผมจะตั้งกล้องไปนะครับไปครับไทม์แลป
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.
My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching.
เมื่อกี้ผมลืมถ่ายครับตอนพ่น นี่ก็จะเคลือบแลกเกอร์แล้วนะครับ โอ้ผมลืมนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ นี่ครับนี่ครับ ผมก็ พ่นไปได้ประมาณหนึ่งสองรอบแล้วครับ ผมพ่นแค่สองรอบนะ นี่ครับ โอ้ดูฝนดูฟ้าดิ มันฝนจะตก สัตว์เอ้ย กูไม่น่าพ่นเลย ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ เพราะเพราะว่าผมลืมถ่ายตอนที่ว่าพ่นสี ให้ดูนะครับ ก็ใช้สองใช้สองกระป๋องนะครับ พ่นประหยัดประหยัดหน่อยครับ มันเปลือง ครับ ก็อันนี้ก็เคลือบแลกเกอร์ไปแล้วนะ เป็นไงครับผลงานผม ดูดิ ไงครับเงาไหมครับ ก็ไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่ครับ ทำเองครับ ก็มันตกไปชิ้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ ชิ้นที่ตกนะครับ นี่ครับ มันตกไปที่ดินนู่นครับ ผมก็เอาขึ้น ดีนะไม่เป็นไรมาก กันเองครับใช้กันได้ครับ ครับรอเคลือบแลกเกอร์ครับ ตัดไปตอนมันแห้งเลยครับ ไปครับ นี่ครับมันก็แห้งแล้วนะครับ ทิ้งไว้แป๊บเดียวครับ ดูมือผมดิ พ่นความร้อนนะครับ ดูฝนมันจะตกไหม ก็เลยต้องพ่นแบบนี้ นี่ครับแลกเกอร์ครับธรรมดาครับ เอ ที เอ็ม ทั่วไป สองสี่สิบบาทครับ จัดไปครับ ครับพ่นไปเลยครับ หนาๆไปเลย ผมจะพ่นสามรอบสองสามรอบนะครับ เราก็จะบุกเข้ามาในป่า นี่ครับ เราก็จะมาพ่นทางนี้ด้วย ครับ งบแปดสิบบาทนะครับนี่ จะประมาณนี้เลยนะ งบแปดสิบบาท ไม่ค่อยเงาเท่าไหร่นะครับ ปวดแขนครับ ไปพ่นนี้ต่อ เราจะมาพ่นตรงนี้ไอ้ต่อแฮนต่อ อันนี้ก็จะพอแล้วครับแค่นี้ครับพ่นสามรอบ ครับพอแล้วครับ รอมันแห้งครับ เดี๋ยว ตัดไปตอนพ่นรอบที่สองครับ ไปครับนี่ครับ มาดูรอบที่สองครับพ่นแลกเกอร์ครับ มันก็เสร็จแล้วครับแห้งแล้ว ครับแลกเกอร์จะหมดก่อนไหมนี่ นี่ครับพ่นรอบที่สองแล้วก็ตากให้แห้งนะครับ ผมจะพ่นสองรอบนะครับ นี่ครับ เออ อุ้ย ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ รอแห้งครับ ถ้าแห้งแล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ไปครับตัดคลิปครับ นี่ก็มาพ่นเสร็จแล้วนะครับ แห้งสนิทแล้วนะครับ เราก็จะมาประกอบกันเลยนะครับ นี่ครับ การประกอบก็ เราต้องประกอบตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ พักเท้าตรงนี้ครับ มันจะอยู่ด้านนู้น อยู่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบโชว์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวครับ ตั้งหน่อย นี่ครับ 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 ตรงนี้ครับ เอาตรงนี้ครับมาใส่ครับ มันจะเป็นสลักครับ ก็ดึงออก นะครับ นี่ครับ แล้วก็ดึงออก แล้วก็ใส่ไปเลยครับ นี่ครับ ใส่อย่างนี้นะครับ ใส่ด้านนี้ครับ มันจะเป็น อันของมันอยู่นะครับ แล้วก็ นี่ครับ เห็นสลักไหมครับ เสียบลงไปทางนี้ครับ นี่ครับ เสียบลงไปรูนี้ครับ เสียบให้ตรงรูนะครับ นี่ครับ อาจจะเสียบยากนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ <coughs> ก็เสร็จได้แล้วครับ ก็ดันมาเลยครับ ดันมาสุด แล้วก็นี่ครับ มันจะมีแหวนมา แล้วก็ใส่เข้าไปครับ ครับ ทุกคนเห็นรูตรงนี้ไหมครับ นี่ครับ เห็นรูไหมครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงสลักนี่ครับ ครับ เอาลวดนี่ครับ นี่ครับ แหย่เข้าไปนะครับ แหย่เข้าไปในรูครับ แล้วก็นี่ครับ คีมครับ หนีบ กลางออกนะครับ นี่ครับ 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 ดันออกครับ เพื่อ เพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับ นี่ครับ ก็ใช้งานได้แล้วครับ นี่ครับ ก็ขอจบ อยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์นะครับ กดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ใครดูมาถึงตรงนี้ พิมพ์ไปเลยครับว่าผมดูมาถึงแล้ว ครับ ไม่มีอะไรแจกหรอกครับ พูดไปเฉย กราบสวัสดีครับ ไปก่อนครับ